ทุกคนเมืองไก่ขาวทุกคนจ๋านี่คือเมืองรถม้าลือลั่นนี่ฮะนครลำปางสถานีรถไฟ จากตรงนี้เขาบอกว่าไปอำเภองาว 90 กิโลพะเยา 134 เชียงราย 234 เกาะคา 15 กิโล อำเภอเถิน 90 จังหวัดตากอีก 190 กิโลทุกคนจ๋าแต่ว่าทวนความจำเรามาที่นี่ทุกครั้งเนี่ยเราจะชื่นชมสถานีรถไฟลำปางว่า1ใน 10 ที่สวยที่สุดก็คือสถานีนี้ โกใจเห็นไหมนี่โกใจมีเบตงอร่อยมาก เมื่อกี้เราเพิ่งไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่เขาเรียกว่าอะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวจับกัง แล้วก็มีความเป็นคือชื่อร้านก็คือข้าวมันไก่โดนต้มทุกคนแต่เมื่อวานเราโดนต้มจริงๆนะแกงใต้ร้านหนึ่งเป็นแกงใต้นครศรีนี่ดูคำขวัญสิทานยินลือชารถม้าลือลั่น เครื่องปั้นลือนามนะโดนต้มนัดแกงใต้เอาไว้ว่ารีวิววันนี้อยู่ๆเนี่ยเขาก็เปลี่ยนใจบอกว่าเขาไม่พร้อมนะฮะเขาไม่สะดวก เหมือนกับแบบผ่านนะฮะช่องของเราเป็นช่องเล็กๆละมั้งเขาก็คงเข้าไปดูคลิปส่งคลิปให้เขาดูเป็นตัวอย่าง อุตส่าห์เลือกคลิปปังๆนะ ไปหลีเป๊ะเกาะกูดคาบาน่าดูซิตาอะไรร้านโอกับจู ร้านดัง ๆ ทั้งนั้นเลยส่งไปให้เขาดูเพื่อจะได้ไม่มาดูถูกช่องของเราว่าเป็นช่องเล็ก แต่ว่าร้านที่เราไปรีวิวโรงแรมที่เราไปพักเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะ หลากหลายมีความเป็นเสน่ห์แต่ละที่ไม่ซ้ำกันอย่างเช่น ไปที่โรงแรมสิริใช่ไหมตรงนั้นก็ทำเลสวยเป็นโรงแรมเก่าแก่ห้องสวยมากนอนสบาย บริการดีที่สำคัญมีความเป็นส่วนตัว จะเข้าจะออกจะอะไรเนี่ยคือนักท่องเที่ยวก็จะชอบแบบความเป็นส่วนตัวแล้วก็ราคาจับต้องได้นะอย่างวันนี้เราก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่ โดนต้มถูกไหมอร่อยมากทุกคนอร่อยจริง ๆ แล้วก็รีบถ่ายทำแล้วรีบออกมาไปขึ้นรถไฟกลัวจะ เขาเรียกว่าอะไรตกรถไฟทุกคนแต่แล้วก็ที่สำคัญนะเดี๋ยวจะอวดบรรยากาศว่าที่นี่มีบริการดีนะมีน้ำฟรี Wi-Fi ฟรีไวด้วยนะ มีที่ชาร์จแบตด้วยทุกคนแต่ค่าห้องน้ำก็เหมือนกับที่อื่นนะ3 บาท คงจะไม่ฟรีเหมือนกับบางสถานีเนาะบางสถานีค่าห้องน้ำฟรีก็จริงแต่ไม่มี Wi-Fi ไม่มีน้ำดื่มเย็นๆให้เรานะนี่มีเป็น cooler เติมได้เลยทุกคนจ้ะไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อในเซเว่นขวดตั้ง 10 บาทดูสิบรรยากาศนี่คือสถานีรถไฟที่คุณภาพที่สุด เพราะว่ามีทั้ง Wi-Fi มีทั้งน้ำดื่มเย็นๆนะครับทุกคนจะสามารถกรอกใส่ขวดขึ้นบนรถไฟได้ อันนี้จำลองหน้าแยกหอนาฬิกา เรามานอนที่สิริโฮเทลนี่โคตรประทับใจเลยเพราะว่าได้เจอ น้ำตกนะฮะน้ำตก สิริเลิศลือชาอยู่ใกล้ๆนะฮะแล้วก็ตรงใกล้ตรงนั้นก็จะเป็นห้าแยกลาดเขาเรียกว่าค่ายสุรศักดิ์เนาะมีบ้านป่องนักที่ ละครช่องสามมาถ่ายทำนะฮะทุกคนนี่คือบรรยากาศรอรถไฟกัน เรื่องหนึ่งในซวงไงที่เขามาถ่ายกันยาย่า ใครอะ เจมส์จิมาถ่ายเรื่องเทพบุตรจุฑาเทพ นี่ฮะอวดเห็นไหม cooler นะครับนี่ Wi-Fi มีรหัสไวมากทุกคนเราโพสต์คลิปอยู่นะอีกช่องหนึ่งมี2ช่องใช่ไหมจำได้ไหมนี่ฮะรหัส Wi-Fi แล้วก็ที่ชาร์จแบตอยู่ตรงนู้นนะฮะมีความเป็นสัดส่วนแล้วก็ขบวนก็จะมีรถไฟเนี่ยฮะ ไป นครสวรรค์ นะครับก็เดี๋ยวมาเที่ยงจากเชียงใหม่ก็จะไปลงนครถึงนครสวรรค์ประมาณ2 ทุ่มทุกคนเป็นรถท้องถิ่นนี่ฮะวงเวียนมังกรเลี้ยวขวาไปถนนพหลโยธินก็ไปสิริโฮเทลไปเส้นไฮเวย์ลำปางงาวตรงนั้นก็จะมี สี่แยกปากขามมาทุกคนจากอนุสาวรีย์หนานเจ้าทิพย์ช้างทุกคนจากนี่ฮะ เห็นไหมสวยไหมล่ะ1 ใน 10ของประเทศ นะฮะนี่ โกใจอยู่ตรงนี้ตรงนี้เรียบไปก็เป็นตลาด100 ปีทุกคนสะพานดำโอ้ยมีม้ามาให้ดูทันทีเลยทุกคนดูสิ เห็นไหมเขารู้งาน นะฮะนี่คือหน้าสถานีเลยถ้าตรงไปก็เป็นถนนสุเรนทุกคนจะมีบ้านพญาสุเรนร้านอาหารที่เราไปแซ่บมาแล้วอร่อยแล้วก็สวยมากบรรยากาศดีมาก รถม้าเห็นไหมเมืองรถม้าลือลั่นมีทั้งรถม้าจริงแล้วก็รถม้าตัวม้าขาวตรงนี้ เป็นสัญลักษณ์ของนครลำปางทุกคนอย่าเหมือนจีนเนาะเหมือนกับเราอยู่ที่เทียนอันเหมินเลยอ่ะเป็นจัตุรัสจีนที่ประเทศจีนกรุงปักกิ่งนะฮะทุกคนจ้ะ นี่วัดศรีชุมที่เราไปมา
ว่าในระบบ ใน
ใกล้ๆกับร้านข้าวมันไก่โดนต้มจำได้ไหม
เพราะว่าในนี่ มาทำงานกัน ระบบนี่ก็มา
แล้วเราก็เดิน
และสัญญาจ้างที่เขามาส่งกันวันนั้นน่ะ
มาพหลโยธิน
ป่านนี้ต่อว่าตันเจ้า
มาตรงนี้รถไฟ
มีไข่เซ็น
เห็นไหมฮะสีร่องเมืองอยู่ตรงนี้
ซอที่แตนสอ เซ็นซอเขา
เห็นไหมฮะอีกรอบหนึ่งเราเดินมาตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้เดิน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 จนแยกดอนตาลแล้วก็
เดียวเนี่ย สัญญาจ้าง ตัน ต่อสัญญามาตัน
ถึงประสานไมตรีแล้วก็รถไฟ
ต่อสัญญามาตันแล้วประเดี๋ยวนี้ลูกจ้างในระบบนี่เป็นศูนย์หมด
นี่รถไฟเนาะ ทำแผนที่เอาไว้อย่างดี
เดือนนี้ก็ได้เดือนหน้าก็อาจจะมาได้
อันนี้ที่เราไปนอนสิริโฮเทล
ป้าว่าป้าเข้าไป
ใกล้ๆกับค่ายสุรศักดิ์และอนุสาวรีย์พ่อเจ้าทิพย์ช้างทุกคน
ดู ป้าเข้าไปดูในระบบ
ต้นมะขามเขาก็ทำอย่างดีเห็นไหมตกแต่งแต่ก็มีลูกนะขนาดตัดกิ่งเขาก็มีลูกของเขาให้เราได้เห็น นี่ฮะทางขวาตรงนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยไปเชียงใหม่แต่ทุกคนเดี๋ยวรถจะมาจากเชียงใหม่ก็จะขึ้นตรงนี้เลย แล้วก็ไป สุดท้ายที่นครปฐมนครสวรรค์ครับทุกคน อันนี้มีวัตถุโบราณทุกคนครับ มีวัตถุโบราณของรถไฟ เห็นไหมฮะ เมืองเซรามิกลือลั่นนะฮะทุกคนโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ จะคิดถึงที่นี่แล้วก็จะมาครั้งต่อไปเราจะไปน้ำตกแจ้ซ้อนให้ได้ซึ่งสวยมีทั้งความเป็นน้ำตกและบ่อน้ำร้อนนะครับแล้วก็จะไปวัดจองคำวัดม่อนพญา วัดม่อนจำศีลเนาะแล้วก็ม่อนเขาเรียกตรงนั้นว่าม่อนอะไรม่อนปู่ยักษ์ใกล้ๆกับโรงแรมสิรินั่นแหละเราจะได้มีเวลามากขึ้น นะครับทุกคน เดี๋ยวมาแล้วฮะเที่ยงแล้วฮะอีก5 นาที เตรียมตัวออกเดินทางได้